ปอใจ๋ก๋านฮักษาก่อครับ
ปอใจ๋ขนาดเลย
<laughs> บอกเถอะ
ได้ผ่าหัวเข่า
เออ ต้องผ่า หมื่นนะ
นี่จะได้ผ่าละ
หลายหมื่นนะ
มันจะเจ็บตี้ปื้นเนี่ยเจ้า
ครับ ข้อพับขาเนาะ
เจ้า
ครับ
ลุกมาก็ทำงานบ้านปกติ
ครับ ครับ ครับ
เผื่อค่ำมามันก็ มันล็อกเลยอะ มันเดินบ่ได้เลย
ก็ว่าเจ็บ
เจ็บทั้งตรงนี้แล้วก็เจ็บทั้งตรงนี้
อ๋อ เดินไป ครับ ครับ
มันเหมือนดิ้น น้ำดิ้นอย่างอยู่ตรงนี้เฮา
แล้วต๋อนนี้เดินเจ็บก่อ ต๋อนนี้เดินเจ็บก่อ
เจ้า
ครับ ดู เดินให้ดูหน่อย อ๋อ จะลุกก็เจ็บเนาะ
เจ้า ถ้าลุกต้อง
ครับ
ตั้งใจก่อน
เออ โอ้ ลงน้ำหนักบ่ค่อยได้แล้วเนี่ย ลงน้ำหนักบ่ค่อยได้เนาะ ความเจ็บอยู่ระดับไหน เออ ดูสบายกว่าเมื่อกี้อยู่ ง่ายกว่าเมื่อกี้ก่อ
นี่นะแม่จะ
ไม่
หมายถึง
เดี๋ยวนะ
เออ ได้ ได้
อ๋อ แล้วแต่พับขาได้อยู่มันก็ค่ะ
เดี๋ยวใหม่ๆ ก็พับได้
เปลี่ยนแปลงจะใดพ่อง เยียะสองครั้งแล้วแควนแล้วล่ะ
แควนขึ้นแล้วเจ้า
ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ เยียะไปสองครั้ง
70
70 80 แล้วเนาะ โอ้
นี่เหยียบลงครั้งแรกก็ดีเลย
ดีเลยล่ะ ครับ เบา เบาแล้วล่ะนะครับ เหยียดขาซื่อได้แล้วยัง
ค่ะ
เหยียดซื่อได้แล้วเนาะ
นอนที่ได้แล้ว
เออ ได้แล้วเนาะ
เจ็บ มันจะเจ็บตี้ปื้นเนี่ยเจ้า
ครับ ข้อพับขาเนาะ
เจ้า
ครับ
แรกๆ ก็เจ็บเนี่ย แล้วก็ไปหาหมอ
ครับ
เปิ้นเนี่ยว่า เปิ้นเอาน้ำออกเนาะ
อ๋อ ดูดน้ำออก
เปิ้นว่าน้ำเสีย
ครับ
เออ แล้วก็ฉีดยาเข้าไปแหมเข็ม
ครับ
อันนี้น่าจะสเตียรอยด์เจ้า
สเตียรอยด์กะ เออ ครับ
แล้วก็เปิ้นก็บอกวิธีเนาะ
ครับ
ว่าบึกก็หายแล้ว แล้วเมื่อเจ๊ามาแม่ก็
เออ ครับ
ลุกมาก็ทำงานบ้านปกติ
ครับ ครับ ครับ
เผื่อค่ำมามันก็ มันล็อกเลยอะ มันเดินบ่ได้เลย
กะ ล็อกเจ็บตันเนี่ยกะ เจ็บข้อพับเนี่ยกะ
เจ็บนี่ แต่บ่ได้มาเจ็บตรงหัวเข่าเนาะ แต่ต๋อนเนี้ย
ครับ
แต่ก็บ่ได้ไปฮักษาเนาะ ตี้ปุ้นเนาะ
ครับ
แต่ต๋อนนี้หมอเปิ้นบอกว่าหลังฉีดแล้ว จะแบบเดินได้ปกติ 100% เลย ต๋อนไปฉีดบ่ได้เจ็บหนักขนาดนี้
อ๋อ
ต๋อนไปฉีดนี่แค่เฮานึกว่าเป๋นเอ็นบ่ได้
ฉีดแล้วเจ็บหนักกว่าเก่ากะ
เนี่ย แล้วมาเจ็บ
ครับ แล้วต๋อนนี้คือเจ็บจะใดพ่อง เจ็บทั้งขากะ ก็ว่าเจ็บ
ตี้ เจ็บทั้งตรงนี้ แล้วก็เจ็บทั้งตรงนี้
อ๋อ เจ็บด้านหน้าจ้ะล่ะ
เจ้า
โอเคครับ
แล้วก็ เวลาเฮาเดิน อันนี้จะเป๋นบางครั้งเนาะ เวลาเฮาเดินไป
ครับ ครับ
มันเหมือนดิ้น น้ำดิ้นอย่างอยู่ตรงนี้เฮา
น้ำดิ้นอยู่ในข้อพับขากะ
เป๋นบางครั้งนะเจ้า
โอเค ครับ ครับ แล้วต๋อนนี้เดินเจ็บก่อ ต๋อนนี้เดินเจ็บก่อ
เจ้า
กะ เดินให้ผมดูหน่อยเหรอ
อาทิตย์นี้เจ็บ
ครับ ดู เดินให้ดูหน่อย อ๋อ จะลุกก็เจ็บเนาะ
เจ้า ถ้าลุกต้อง
ครับ
ตั้งใจก่อน
เออ โอ้ ลงน้ำหนักบ่ค่อยได้แล้วเนี่ย
เจ้า มันก็ก่ำลังเจ็บมาติดเนี่ยเจ้า
ครับ
ติดก่อน
ครับ ครับ
กายภาพอย่างมา
ครับ เดินมาเดินไปแล้วครับ โอเคครับ เดินกลับเลยครับ ลงน้ำหนักบ่ค่อยได้เนาะ ความเจ็บอยู่ระดับไหน ถ้าหนักสุด 10 มันอยู่ระดับไหนครับ 8 <laughs> 8 แล้วเนาะ
แต่ถ้าเฮาลุกเดินเดินก็ก่อยเดินไปอย่างไปก็สักแป๊บนึ่งมันก็จะเดินได้
ครับ ปอได้ ปอได้ครับ
ได้ แต่ก็จะเจ็บอยู่
โอเค ได้ครับ
แต่บ่เหมือนต๋อนเฮาลุกใหม่ๆ ยัง
ครับ
บ่าเดี่ยวนี้ถ้าตื่นเจ๊ามา ก็ต้องลุกเกาะ ยืดแข้งยืดขา อย่างก่อน แล้วก็เดินได้
ครับ มันมีพังผืดยึดละ แต่เฮาบ่ สะโพกบ่เจ็บกะ
บ่เจ็บ
สะโพกบ่เจ็บ เจ็บเฉพาะข้อพับขา
แต่ลำเดียวมันขึ้นมาเนี่ย
ครับ โอเค ด้านหน้า ครับ
ข้อพับตลอดละ
อ่ะ ได้ครับ เดี๋ยวผมดูนะครับ เดินไปเดินมาสักหน้อยให้มันยืดก่อน ครับ ยาวๆ เลย <laughs> ยาวปุ้นเลย แป๊บน้อยลงเลยอะครับ
ก็เหยียบได้เต็ม
เออ จะเหยียบได้เต็มแล้วเนาะ เออ แล้วลองเดินแล้วก็ลองงอขาดูเนาะ งอขาเยอะขึ้นก็ เออ ครับ เออ เดินวอร์มไปเรื่อยๆ ก่อน มันยังบ่ยืดเตื้อ แต่เจ็บน้อยกว่าเก่าเนาะ เจ็บแป๊บน้อยกว่าเก่าเนาะ ลงน้ำหนักได้เนาะ เออ ดีแล้วครับ หน้าเข่าก็เจ็บน้อยลงแล้วก้า เออ เอาก๊อบแก๊บเป๋นหยัง เอาอาก๋านขัด แล้วก็ตัดข้อพับขาเบา เบาลงเยอะหรือยังครับ ครับ มีน้อยๆ เนาะ เออ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ ความรู้สึกเฮา ได้กึ่งแล้วเนาะ เออ ดีแล้วครับ เออ ดูสบายกว่าเมื่อกี้อยู่ ง่ายกว่าเมื่อกี้ก่อ ง่ายอยู่เนาะ เออ โอเค เออ บ่ค่อยก๊อบแก๊บแล้วเนาะ เออ ได้แล้วครับ เดี๋ยวก้อยมาเยียะ ไอ้เยียะครั้งตี้แล้วมันเปลี่ยนแปลงจาใดพ่องครับ
มันตี้ครั้งมาครั้งแรก มันจะเจ็บตรง
เจ็บข้อพับ ข้อพับขา
ข้อพับขา พอ ครับ ทำไปก็ดีขึ้นมากึ่ง
เออ ดีขึ้นมา 50 เปอร์เซ็นต์ ครับ
เวลาเดิน เวลาหยังมันก็บ่เข่ง
บ่ปวดตึงอย่างเก่าเนาะ
แล้วก็ เออ เหมือนเป๋นถุงน้ำตรงนี้
ครับ
ตรงนี้ มันก็บ่มีดิ้นละ
ดีขึ้นเนาะ
แต่ถ้าเฮาเดิน มันก็เหมือนดิ้นอยู่หั้นเนาะ
โอเค
มันก็จะไหล
ดีครับ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเนาะ แล้วอันนี้มันก็มาเจ็บด้านหน้าเนาะ
ทำไป
เออ ครับ
แล้วมันก็จะมา
เออ เจ็บด้านหน้า โอเค เดี๋ยววันนี้เฮาเยียะด้านหน้าละ
เจ้า
แล้วเดี๋ยวเฮาเอาไม้ไปกดคนเดียวเลยเนาะ
เจ้า
แล้วลองดูเนาะ เดี๋ยวมันตึงเปลี่ยนแปลงดีขึ้นแหมครับ
เจ้า
แล้วมาเก็บอาก๋านมันสักครั้งสองครั้งครับ
เจ้า
ผมว่าถ้าจะเนียนละ สู้ๆ ครับ
เจ้า
ไหน
ค่ารักษา
ช่วงก่อนนี่นะแม่จะ
ไม่
หมายถึง
เดี๋ยวนะ
เออ ได้ ได้
อ๋อ แล้วแต่พับขาได้อยู่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวใหม่ๆ ก็พับได้
<laughs>
เวลาเฮาเหยียบก้าวแรกก็ดีขึ้นละ
เออ พอเยียะแล้วก็เบาเนาะ
พอเยียะแล้วก็เบา
ต๋อนนี้
ใหม่ๆ ก็ทนเจ็บเอากำ
เออ
เจ็บ ถามว่าเจ็บก็เจ็บ
<laughs> เว้ย ต๋อนนี้มันเปลี่ยนแปลงจะใดพ่อง เยียะสองครั้งแล้วแขวนแล้วล่ะ
แขวนขึ้นแล้วเจ้า
แขวนขึ้นแล้วเนาะ ต๋อนหั้นปวดตั๊ดไหนครับ
จะปวดตรงนี้
ตั๊ดข้อพับเหมือนกั๋นโอเค
ข้อพับแล้วมันมีน้ำอยู่ตรงนี้นะ หนักนี่ หนักนี่
ครับ บ่หนักแล้วเนาะ เบาแล้วเนาะ เบา เดี๋ยวเยียะครั้งนี้ก็ถ้าจะเนียนละ ถ้าจะเนียนละ
เจ้า
แล้วกลับไปก็คือใจ๊ชีวิตสบายแล้วเนาะ
เจ้า
ต๋อนเดิมนี่ปวดตลอดเวลาก่อ
บ่ปวด
บ่ปวด ปวดเป๋นบางครั้ง โอเค ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ เยียะไปสองครั้ง
70
70 80 แล้วเนาะ โอ้ วันนี้เก็บแหมครั้งก็สบายละ
เจ้า
แล้วหัวเข่าเจ็บก่อ ด้านหน้าเจ็บก่อ
หัวเข่า หัวเข่าก็เยอะก็จะเจ็บตรงเนี้ย ตรง
อ๋อ เจ็บตั๊ดข้างๆ น้อยๆ ล่ะ
เจ็บเป๋นบางครั้ง
เป๋นบางครั้งบ่ได้ โอ้ ดีเลยครับ อ่ะ โอเค
ส่วนมากมันจะช่วงตี้มันจะลุกเนาะ
ครับ
อันนั้น
อ๋อ ต๋อนลุก
แต่ถ้าลุกแล้ว
ครับ ลุก พอมันยืดแล้วก็สบายละเนาะ
เจ้า
โอเค ได้ครับ ทดสอบจะใดได้พ่อง ก็ว่าเดินอย่างเดียว
อันนี้เหยียบลงครั้งแรกก็ดีเลย
ดีเลยล่ะ ครับ เบา เบาแล้วล่ะนะครับ เหยียดขาซื่อได้แล้วยัง
ค่ะ
เหยียดซื่อได้แล้วเนาะ เออ ได้แล้วเนาะ โอเค ดีเลยครับ ได้เยอะแล้วเนาะ ดีครับ แล้วก็ลองจับอาก๋านดู ถ้ามันมีอาก๋านอยู่ก็เข้ามาเยียะแหมก่อน ก็ว่าถ้าเฮาบอกอันประมาณนี้โอเคละ เฮาก็ทิ้งช่วง บ่หื้อเกิน 4 เดือนมาครั้งเนาะ ปอใจ๋ก๋านฮักษาก่อครับ
ปอใจ๋ขนาดเลย
<laughs> เออ บอกเถอะ
ได้ผ่าหัวเข่า
เออ ต้องผ่า เพราะว่าเสื่อมแล้วกะ หมอว่าเสื่อม
เสื่อมละ
หมอว่าเข่าเสื่อมอะ ผ่าหัวเข่าหลายหมื่นนะ
ถ้าได้ไปนี่จะได้ผ่าละ
หลายหมื่นนะ <laughs> อันเดียวกวนบอกต่อหื้อหน้อยนะครับ
เจ้า
ผมขอคลิปลงในเพจหน่อยเนอะ
เจ้า
ครับ ขอบคุณครับ